ครับผมก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยตัวข้อสอบนะครับ วิทยาศาสตร์นะครับ ข้อสอบ โอเน็ต วิทยาศาสตร์ม สาม ให้นะครับผม อ ของปี หกสี่ นะครับ ที่เราเพิ่งสอบไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนานะครับผม ก่อนครูจะเฉลยนะครับ ครูก็ได้ลองทำแล้วนะครับ โดยจำลองสถานการณ์จริงนะครับ ก็คือครูนั่งทำ โดยไม่ได้ลอกใครนั่นแหละนะครับ ไม่ได้เปิด Google ดูนะครับ ก็ พบว่านะครับ จากเวลานะครับ เขาให้เวลามา เก้าสิบ นาทีนะครับ ครูใช้เวลาไปประมาณ หกสิบ นาทีนะครับ ในการทำข้อสอบนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าครูทำถูกทุกข้อนะครับ อ่า ก็มีบางข้อที่ครูสะเพร่าตอบผิดเหมือนกัน นะครับ ถึงจะเช็ค choice แล้วเช็ค choice อีกนะครับ ก็ครูตอบผิดไปประมาณ สามถึงสี่ ข้อนะครับ อ่า สามถึงสี่ ข้อคะแนนที่ครูคิดออกมาแล้วเต็ม หนึ่งร้อย นะครับ ครูได้อยู่ประมาณ แปดสิบแปด คะแนนนะครับ เต็ม หนึ่งร้อย นะ ก็ ก็ได้ แปดสิบแปด คะแนนเนาะ ก็อันนี้บ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึงว่าถ้าครูไปสอบจริง ครูน่าจะได้ประมาณ แปดสิบแปด คะแนนนะครับ ก็ถ้าเทียบกับนักเรียน ก็คงต้องลดหลั่นลงมานะครับ เพราะว่าครูก็มีประสบการณ์ในทำการทำข้อสอบเยอะเนาะ แต่ถ้าครูเป็นเด็กเหมือนนักเรียนนะครับ ครูคิดว่าครูก็น่าจะอยู่แถวแถวประมาณ อ่า สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ ถ้าเป็นนักเรียนตอนที่ครูเรียนอยู่ครูเองก็ เป็นไม่ได้เป็นเด็กที่เก่งมากนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเรียนมากนะครับ อยู่กลางๆนะครับ ก็น่าจะทำคะแนนได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คะแนนนะครับ แล้วก็เท่าไปที่ไปดูคะแนนเฉลี่ยของแต่ละคนนะครับ ก็อยู่ระหว่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ตั้งใจเรียนในห้องประมาณห้อง หนึ่งถึงห้องสามนะครับ ก็เฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนห้องอื่นก็มี สี่ถึงห้า คนนะครับ อ่า ที่จะมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ในระดับ สี่สิบ นะครับ สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ พวกนี้นะครับ ห้องท้ายๆก็จะมีอยู่ อ่า สองสาม คนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ที่ทำนะครับ ทำไมถึงพาคุยส่วนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าครูอยากให้เรียนเห็นว่าข้อสอบปีนี้มันยากหรือมันง่ายขนาดไหนนะครับ ก็ ประเด็นต่อมาเท่าที่ครูดูนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาเดิมนะครับ ที่ออก อ่า เนื้อหาเดิมเนี่ย เนื้อหาเดิมเนี่ยที่ออกนะครับ ตามที่เราติวมาเนี่ย ครูคิดว่าน่าจะประมาณร้อยละเจ็ดสิบห้านะครับ ที่เป็นเนื้อหาเดิมนะ อ่า เนื้อหาเดิมที่เป็น อ่า ออกตัวเดิมเช่นเรื่องของ อ่า สายใยอาหารพวกเนี้ยที่มันออกชัวร์ๆนะครับ ก็เจอนะครับ เรื่องของพันธุศาสตร์ปีนี้ออกสองข้อเลยนะครับ ก็ เป็นเนื้อหาเดิมเนี่ยประมาณร้อยละเจ็ดสิบห้านะครับ มีข้อสอบที่ครูไม่เคยเห็นในปีก่อนๆเลยเนี่ยประมาณสามข้อนะครับ เดี๋ยวครูจะบอกว่าข้อไหนที่มันไม่เคยเอามาออกเลยแล้วปีนี้มาออกนะครับ แล้วก็มีวิทยาการคำนวณเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ประมาณข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณ ประมาณสามข้อ สามถึงสี่ข้อนี่แหละนะครับครูจำไม่แม่นเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาตัวข้อสอบใหม่ วิทยาการคำนวณนะครับ อันนี้ก็ข้อสอบใหม่นะครับ ส่วนที่เหลือนะเป็นข้อสอบเดิมนะครับ เดี๋ยวตอนที่ครูเฉลยครูจะบอกว่าตัวไหนเป็นข้อสอบเดิม ตัวไหนเป็นข้อสอบใหม่ที่ออกมาที่ครูไม่เคยเห็นในปีก่อนๆนะครับ ก็เท่าที่ดูก็ไม่ข้อสอบปีนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับ ก็สำหรับตัววิทยาการคำนวณที่มาใหม่ตัวนี้ก็เป็นเนื้อหาที่ไม่ได้ยากนะครับ ก็เป็นการคิดในเชิงตรรกะนะครับ ธรรมดานะครับ ก็ถ้าเราเรียนวิทยาการคำนวณมาครูก็เชื่อว่าทำได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นการให้เหตุผลนะครับ แล้วก็การหาผลลัพธ์แค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวคุณครูก็จะพาไปดูในตัวของข้อสอบนะครับว่ามีเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง ข้อไหนที่มันออกซ้ำเนื้อหาเดิมบ้างนะครับ ข้อไหนที่น่าจะออกในทุกๆปีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวครูจะทยอยเฉลยให้นะครับ ในแต่ละข้อก็ฝากนักเรียนนะครับ อ่า คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ เพื่อที่ครูจะได้มีกำลังใจมาเฉลยให้นะครับ ในแต่ละปีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อสอบของปีนี้กันเลยว่าเนื้อหาเป็นยังไง แล้วก็ข้อไหนออกมาจากชุดไหนเป็นเนื้อหาเดิมหรือเปล่า หรือว่าเป็นเนื้อหาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ